แนวคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรชุดที่ 2 นะครับ คำถาม หลักสูตรรายวิชายึดแนวปรัชญาการศึกษาแบบ คำตอบ นิรันตนิยมและสารัตถนิยมนะครับ คำถาม นำเนื้อหาวิชาที่ใกล้เคียงกันมาวางแผนการสอนร่วมกัน จัดอยู่ในหลักสูตร คำตอบ จัดอยู่ในหลักสูตรสัมพันธ์วิชานะครับ คำถาม แต่ละสาขาวิชาแยกกันอย่างชัดเจนและเป็นระบบอยู่แล้ว เป็นความเชื่อของหลักสูตร คำตอบ เป็นความเชื่อของหลักสูตรรายวิชานะครับ คำถาม ครูมุ่งเน้นการสอนบรรยาย เนื้อหาในแต่ละวิชา เป็นการสอนตามหลักสูตร คำตอบ เป็นการสอนตามหลักสูตรรายวิชานะครับ คำถาม ลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหาวิชา ระดมความคิดเห็น ทำให้เนื้อหามีความหมายมากขึ้น เป็นข้อดีของหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ เป็นข้อดีของหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับครูผู้สอนวางแผนร่วมกันนะครับ คำถาม เมื่อนักเรียนได้เรียนแล้ว มีความเข้าใจเนื้อหาและเห็นประโยชน์มากขึ้น เป็นข้อดีของหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ เป็นข้อดีของหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับเห็นความเชื่อมโยงระหว่างวิชานะครับ คำถาม เมื่อครูสอนจริง แต่ยังแยกเป็นรายวิชา เป็นข้อจำกัดหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับ คำตอบ เป็นข้อจำกัดหลักสูตรสัมพันธ์วิชาที่เกี่ยวข้องกับการไม่มีความเชื่อมโยงระหว่างวิชานะครับ คำถาม หลักสูตรกิจกรรมหรือประสบการณ์มีความเชื่อว่าและยึดแนวทางของปรัชญาการศึกษา คำตอบ มีความเชื่อว่ามนุษย์จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตนเองมีประสบการณ์ โดยให้มีส่วนร่วมทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ดีขึ้น และยึดแนวทางของปรัชญาการศึกษาพิพัฒนนิยมนะครับ คำถาม วิธีการเรียนรู้แบบโครงการ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ คำตอบ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ทักษะหรือเนื้อหาวิชาที่ใช้ในการแก้ปัญหานะครับ คำถาม ปัญหาและอุปสรรคการสอนของครูตามหลักสูตรกิจกรรมหรือประสบการณ์ได้แก่ คำตอบ ได้แก่ ครูวางแผนล่วงหน้าไม่ได้ ต้องรอให้นักเรียนสนใจก่อน จึงจะเข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ แล้วพบกับแนวคำถามเกี่ยวกับหลักสูตรในชุดต่อไปนะครับ